สวัสดีครับ FC HOSPETAL by PRS Center ทุกๆคนครับ คลิปนี้เราพามาดูภาพบรรยากาศกิจกรรม Caster Day ที่ผ่านมา เริ่มต้นกิจกรรมกันด้วยการตรวจร่างกายของน้องแมวโดยคุณหมอเกียร์ คุณหมอประจำคลินิกโรคแมวของเราด้วยครับ ต่อจากนั้นเป็นกิจกรรม Vet Talk ร่วมพูดคุยกันในหัวข้อเลี้ยงรวมกันยังไงไม่ให้หยุม ซึ่งภายในงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณโทนี่ เจ้าของเพจเจ้าบารอน X บรูโน่เบนและคุณแพมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2017 ด้วยครับ ซึ่งเรียกได้ว่าได้รับความรู้และความสนุกสนานกันไปมากเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายด้วยกิจกรรมทำสร้อยคอ DIY น้องแมวสุด cute เป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปด้วยครับสำหรับใครนะครับที่พลาดงาน Caster Day ในครั้งนี้ไม่ต้องเสียดายไปครับ กดติดตาม HOSPETAL by PRS Center ของเราไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ยวันนี้สนุกมากเลยได้มาแชร์ประสบการณ์ไอเดียการเลี้ยงน้องแมวเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงแมวแบบเดี่ยว หรือว่าการเลี้ยงแมวแบบหลายๆตัวนะคะ
ได้ความรู้ในการเลี้ยงน้องแมวแบบหลายหลายตัวพร้อมกันบางโรคที่เราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้คุณหมอก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆได้ดี
คือได้ความรู้มากๆเลยค่ะเกี่ยวกับการเลี้ยงแมวทั้งเลี้ยงตัวเดียวทั้งเลี้ยงหลายๆตัวแล้วก็รวมไปถึงโรคต่างๆด้วยค่ะคุณหมอให้ความรู้ดีมากเลยค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะคะ
นี่อ่ะโชว์สร้อยกันสร้อยของน้องกาโน่สวยไหม ฝีมือป้าเองมีเส้นเดียวในโลกที่ไม่ค่อยสวย
สวยแล้วสวยแล้วน่ารักมากครับ
<laughs> โอเค
ใครนะคะที่เลี้ยงน้องแมวน้องหมาก็สามารถมาที่ HOSPETAL ได้เลยนะคะ